คือจริงๆเนื้อหาวันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก เพราะว่าอยากจะมาคุยเรื่องทองคำกับ Bitcoin นิดนึง เพราะว่าอะไร ทองคำ all time high พี่ พี่รู้ใช่กันใช่ไหมตอนนี้ทองคำเรา all time high เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราแวะดูหน่อยไหม เพราะว่ามันไปถึงจุดที่ในเชิงของเทคนิคอลภาพใหญ่อะ ภาพแบบเนี่ยระดับกี่ปีอะ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ภาพ ยี่สิบ ปีอะ มันแตะ all time high เรียบร้อยแล้วนะ มันถึงเป้าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้คนก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศนะสำหรับผมอะ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันยังไม่โลภแบบอยู่ในจุดพีคขนาดนั้นนะ เออ แสดงว่ามันอาจจะมีโอกาสไปต่อ อาจจะย่อบ้างแหละ แต่ก็ ก็มีโอกาสไปต่อค่อนข้างสูง แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อเท่าไหร่ไม่มีใครรู้เนาะ แต่ต้องยอมรับว่าช่วงเวลาไม่กี่ปีแล้วกัน ตั้งแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่ตรงเนี้ย กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ปีกว่าเนี่ย ขึ้นมาเท่าไหร่ละ ขอดูหน่อยนะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีกว่าๆ ปีกี่เดือนเนี่ย กันยา กันยา คิว สี่ ปี ปีเจ็ดเดือน ปีเจ็ดเดือน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หืม ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่สวยมากๆเลยนะ เยาะตั้งแต่มันแบบโอเค ทำหลุมตรงนี้แล้วก็ไซด์เวย์เนี่ย ราคาทองคำก็พุ่งแรงมาก ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ตอนนี้ว่า ไม่รู้แหละ หลายๆคนตอนนี้มันไม่ใช่แค่ไป สี่พัน แล้วไง ตอนนี้คนมองไปหมื่นกันแล้วนะ เออ ทองคำตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่กำลังจะมีการจัดระเบียบโลกใหม่ใช่ไหม ความไม่แน่นอนตรงนี้หลายๆประเทศ โดยเฉพาะตัวอเมริกาเองเนี่ย เขามี report เนอะว่าทองคำเนี่ยเข้าอเมริกาซะเยอะนะช่วงนี้ ก็เป็นไปได้ว่าทองคำมันมีการซื้อจากระดับประเทศเนาะ ซื้อไป reserve ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะไป high แค่ไหน ข้อมูล on chain ก็ไม่บอก แต่รู้ว่า technical เนี่ยถึงเรียบร้อยแล้ว เออ ถึงเรียบร้อยแล้ว แต่แน่นอนมันไม่หยุดหรอก แค่นี้หรอก แน่นอนว่าระยะยาวเนี่ยมัน มันขึ้นตามเงิน เงินอยู่แล้วเนาะ เพราะตอนนี้ถ้าเทียบกันเนี่ย บิต เอ่อ ทองคำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง trillion แหละพี่ ตอนนี้นะ ทองคำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง trillion ก็ไม่ได้ ไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะอย่าลืมว่าเงินเองอะ money supply เองอะ ก็ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่ามันจะถึงเท่าไหร่เนอะสำหรับผมนะพี่พี่ก็ลองสังเกตดูแล้วลองประเมินบรรยากาศดูว่า ตอนนี้ทองคำเป็นไงเพื่อฝึกเราลองประเมินบรรยากาศดูสิ เนี่ย ไฮขนาดไม่ใช่ไฮดิมันไม่ถึงกับไฮมากคนรายย่อยเองก็ไม่ได้โลภขนาดนั้นเอาจริงรายย่อยเองอ่ะถามว่ามีซื้อไหมตอน สี่หมื่น กว่าผมก็พอเห็น รายย่อยอ่ะเข้ามาซื้อนะแต่ผมคิดว่า น่าจะขายบางคนก็ขายไปแล้ว อันนี้ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย รายย่อยเองก็ อืมบรรยากาศยังไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามัน มันยังไม่โลภขีดสุดอ่ะ น่าจะไปต่อ นะครับก็วันนี้เอามารายงานเนอะตอนนี้ทองคำอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบหก โหดมากทะลุได้โหดมากโหแล้วเส้นนี้คือ ขึ้นโหดมากอ่ะ เดี๋ยวนะจากตรงนี้เท่าไหร่ โหปีนี้แม่งขึ้นยาวมากเลยพี่ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะปีนี้ขึ้นเท่าไหร่ละถ้านับจากเส้นนี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โหใครถือทองยินดีด้วยนะครับพี่ ถือว่าสวยมากเออนี้ คุยแค่นี้แหละจริงๆเราไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายเพราะว่ามันไม่มีข้อมูล on chain อะไรให้ดูเลยนะครับ เราไปคุยเรื่อง Bitcoin ต่อ เราเดี๋ยวขอแชร์หน้าตาหน้าจอ Bitcoin ก่อน นี่อันนี้ดูดูนี้ก่อน อ๋ออันนี้ย่อมานิดนึงอันนี้ไหนพี่บอกว่า แปดหมื่นห้าพัน ใช่ไหมตอนนี้ แปดหมื่นสี่พันแปดร้อย ยังเฟียอยู่นะยังเฟียอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ย้อนกลับไป ลองดูกราฟหน่อยพี่ว่าตอนนี้ทำทรงแบบไหน ไปเน้นละกัน ปึ๊บ แต่ว่าขอดูเป็น หลัก เดย์สิเป็นยังไง โอเค ขอ refresh ทีนึงนะเพราะว่า ให้มันเห็นไอ้นี่ด้วยกรอบที่เราเคยตีไหม Day ครับ อืมโอเค ตอนนี้จริงๆแล้ว Bitcoin ยังอยู่ในที่เป็นทรง downtrend อยู่นะพี่ยังไม่เบรก เออใครที่ ดี ซี เอ ก็ ดี ซี เอ ไปเนาะไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้มากแต่ยังอยู่ใน โซนที่เป็น ตรงนี้เขาเรียกว่า air gap เนาะของการโหนดเรียกเนี่ยที่มีเส้นตรงนี้ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น แล้วก็ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ยังอยู่ที่ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ถือว่าสวยนะอาจจะสร้างฐานตรงนี้ก็ได้ก็ได้ซึ่งไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนแหละในการสร้างฐาน พอสร้างเสร็จอะ พอมันเบรกตรงนี้อาจจะมีแรงเก็งกำไรขึ้นมา เบรกมีสอง สองเส้นนะมีเส้น เก้าหมื่น นี้ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเส้นจิตวิทยา เนอะ เก้าหมื่น เนี่ยเป็นเลขแบบ จิตวิทยาเออ กับอีกเส้นหนึ่ง break break trend ถ้าเบรกตรงนี้ได้ แล้วยืนได้อะ คนก็อาจจะมองบวกมากขึ้น ไม่รู้จะเบรกเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายก็ต้องเบรกอยู่ดี ต่อให้ ต่อให้ราคามันอยู่แถวแถวเนี้ย สุดท้ายอย่าง late ที่สุดอะ ปลายเดือนพี่เห็นปะข้างล่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษาเนี่ย ปลายเดือนเมษา ต่อให้มันหลุดราคาเนี้ยนะ sideway ไปอีกเท่าไหร่ เดือนกว่าๆ ยังไงก็ต้อง break downtrend อยู่ดี เออ ก็ต้องรอดู แต่ผมคิดว่า เอ้ย ควรเบรกให้เร็วกว่านี้ไหม อ่า สมมุติถ้าเกิดตัดเบรกเส้นสีขาวด้วยตรงนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ที่ เก้าหมื่น ช่วงปลายเดือนเมษาเบรกได้ไหม อีก อีกประมาณ สอง อาทิตย์เนี่ย เบรกได้ไหม อีก สอง อาทิตย์ จะสวยมาก ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แล้วก็ดูเวลาเราดูกราฟ Bitcoin ใช่ไหมพี่ เราจะดูไอ้ตัวหุ้นนะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ก็คือหุ้นของ MicroStrategy อ่ะ จาก Data มักจะเกิด all time high ก่อนเว้ยพี่ นั่นแปลว่า ถ้าเราลุ้นให้หุ้น MicroStrategy break all time high ไปก่อนตรงเนี้ยที่เป็น downtrend เนี่ย มีโอกาสที่ Bitcoin จะเบรกตาม คำถามคือแล้วความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้ไง ไม่รู้ แต่งาน research ของ Data มันบอกมาแบบนี้ แต่ไอความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้ไง ไม่รู้ อาจจะเป็นคนที่เล่น อาจจะเป็นวาฬที่ทำราคาหุ้น MicroStrategy ก่อนไหม แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำราคา Bitcoin ต่ออะไรเงี้ย เราไม่มีใครไม่มีทางรู้เนาะ ของพวกนี้มัน ถ้าไม่ใช่คนทำก็ไม่รู้ แล้วดูโอกาสก็มีโอกาสเบรก เบรกได้ง่ายกว่า ถ้าดูนะ เออ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ เอ้ย ตอนนี้ก็บวกอยู่ใช่ไหม สามร้อยสิบสี่ วันนี้น่าจะบวกไหม เดี๋ยวขอเช็คจาก Google นิดนึงนะพี่ เอ้ย ก็บวกอยู่นะ บวกสาม บวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกขึ้นมา สาม หน่วย สาม ดอลลาร์ เออ ก็โอเคอ่ะ สวยอยู่นะครับ อ่ะ กลับมากราฟนิดนึงเนี่ย โอเค เราก็รอลุ้น ซึ่งอันนี้ผมก็ตีเล่นๆนะ ถ้าเกิดโอเค ถ้ามันเบรกตรงนี้ล่ะ สมมุติว่าอยู่ที่ราคานี้ไปเรื่อยๆ sideway ได้ สุดท้ายมันก็จะถูกบังคับเบรกตรงนี้อยู่ดี ซึ่งเบรกตรงนี้อยู่ดีก็ประมาณวันที่ สิบหก พฤษภา ใช่ไหม เมเออ พฤษภา สิบหก พฤษภา ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเบรกเมื่อไหร่นะครับ ส่วนข้อมูลสำหรับวันนี้เนาะ มีอัปเดตนิดหน่อย นิดหน่อย เมื่อวานที่คุยกันไปค่า Bitcoin Short Term Holder เอส โอ พี อาร์ เนี่ย พอดีราคามันร่วง มันทำ sideway แล้วร่วงมาใช่ป่ะ ไอ้ตรงนี้เลยร่วง ร่วงมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องทำจุดกลับตัวใหม่นะครับ เอาง่ายๆว่าร่วงกลับมา <laughs> ที่เดิมจากตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแชร์ใกล้ๆก่อน เนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้าแปดเก้า เนี่ยลงมาที่เดียวกันเลย ใกล้เคียงกันเลย เหมือนกลับมาที่เดิมนะครับ เพราะว่ามัน sideway แต่มันยกราคาขึ้นหน่อยนึง จาก แปดหมื่นสามพันสามร้อย เนี่ย ตรงนี้กลายเป็น แปดหมื่นสามพันหกร้อย ยกราคาขึ้นมา สามร้อย ดอลลาร์ เออ ทั้งๆที่ตัวค่าของ Short Term Holder เอส โอ พี อาร์ เนี่ย มันเท่ากันนะ ตรงนี้ถือว่าเท่ากัน เออ แต่ว่าราคามันยกนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเริ่มส่งสัญญาณกลับตัวเมื่อไหร่ เออ แต่ยิ่ง ยิ่งตรงนี้กว่าจะถึงหนึ่งเนี่ย กว่าจะกลับไปหนึ่งแล้วราคาตัว Bitcoin เนี่ย ยิ่งสูงขึ้นเนี่ย มันทำให้ ไฮ ของรอบเนี้ยอาจจะสูงขึ้นด้วย เออ มันอยู่ที่ว่าจะกลับไปเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูนะครับ ส่วนวันนี้มีข้อมูลนิดหน่อยมา ไอ้ค่านี้เราตามกันมา มาสักพักแหละนะ ตัวข้อมูลจาก Glassnode เช่นเดิมเนาะ เผื่อใคร ใครพอจำได้ไหมพี่ ไอ้ที่มันเป็นจุดสีเหลืองๆ สีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำได้ก็จะคุ้นๆนะ ใช่ไหม จุดนี้เป็นข้อมูลของการสะสม เออ นะ ย้อนก่อน นี่ trend score ของการสะสม บี ที ซี เนาะ ทีนี้ถ้าเราดูจากในกราฟก็จะเห็นเนาะว่า เฮ้ย จุดเข้มขึ้นแล้ว มีสัญญาณการสะสม เขาบอกว่า ไอ้ trend score การสะสมของ Bitcoin อันเนี้ย ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ นะ ซึ่งสูงที่สุดถ้านับจากปีนี้เลยนะ ถ้าย้อนกลับไปนี่ อันนี้เขาน่าจะเป็นกราฟหนึ่งปีเนาะ เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งปีเดี๋ยวเป็นกราฟตั้งแต่เดือนหนึ่งมกราเนี่ย เนี่ยช่วงมกราที่เข้มๆเนี่ย เนี่ยอันนี้กลับมาเข้มแล้วนะ เขาบอกว่า อ่า ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น aggregate wallet เริ่มที่จะ re-enter นะ เริ่มที่จะกลับเข้ามาสะอยู่ในโหมดสะสมใหม่แล้ว เออ ก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้ามันขึ้นสีม่วงเนี่ยจะชัดนะ ถ้าพี่จำได้เนี่ยมันเริ่มสะสม เริ่มเข้มแล้ว ก็ต้องให้เวลากับมัน อาจจะเดือนสองเดือนเราไม่รู้ ก็ต้องรอ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในโหมดที่ค่อนข้างชัดแล้วแหละว่ากลับมาสะสมเนาะ อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละ ที่พวกวาฬพวกอะไรเงี้ยเก็บสะสมก็รอดูต่อไปนะครับ ใจเย็นๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อดทนรออย่างเดียวพี่ ช่วงนี้นะ เป็นช่วงอดทนรออย่างเดียว โอเค ก็จริงๆแล้วหัวข้ออาจจะไม่ได้เกี่ยวกันมากนะ แต่แค่แค่อยากแวะคุยเรื่องทองคำ แต่ว่าทองคำเองมัน มันไม่มีข้อมูลอะไรให้ผม ผมดูมากนักอะ มันไม่มีข้อมูล on chain แล้ว แล้ว แล้วถ้าเกิดมีใครบอกว่า เฮ้ย พี่ก็ไปดูภาพ macro สิ เอาจริงๆ ไอ้สิ่งที่เรารู้อะ มันก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกเรานั่นแหละ ไอ้พวกภาพ macro อะพี่ ของพวกนี้สื่อต่างๆอะไรต่างๆมันก็ทุนนิยมจะไอ้นี่ไปหมดแล้วอ่ะสิ่งที่พี่รู้งานอะไรกับข้อมูลต่างๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาอยากให้พี่รู้มันไม่เหมือนกับ Bitcoin เนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเก็บสองอย่างนี้ยังไงก็เป็นเครื่องมือที่ดีในการปกป้องเงินเฟ้อแล้วกันแล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตต่อไปอ่ะสินทรัพย์เสี่ยงจะมีอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นในอัตราเร่งที่ค่อนข้างเร็วขึ้นค่อนข้างมากเนาะหลังจากปี สองพันแปด มาเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆขึ้นมาทั้งหมดเลยเอาเอาง่ายๆว่าถ้าใครโชคดีลงทุนทันทีหลังปี สองพันแปด อ่ะขี้หมูขี้หมาไงพี่ก็พี่ก็มีความมั่นคงอ่ะถ้าพี่ลงทุนตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างพุ่งกระจายหมดที่ดินตลาดหุ้นทองคำพอดีทองคำเพิ่งขึ้นมาจากปี สองพันแปด เหมือนกันแต่ว่าก็ถูกกดราคามาแต่เพิ่งเพิ่งมาขึ้นแรงเนี่ยช่วงช่วงหลังเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของ Bitcoin อย่างเงี้ยหลังปีสองพันแปดพี่ถือ Bitcoin Bitcoin เกิดเกิดปีสองเอ่อวันที่สามมกราใช่ไหมปีสองพันเก้าเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยก็ตามแต่ถ้าพี่หลังปีสองพันแปดแล้วถือสินทรัพย์อะไรก็ได้ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะพี่มีความมั่นคงแน่นอนไม่อยากพูดว่ารวยนะว่าไม่อยากพูดว่าเป็นเศรษฐีหรืออะไรอ่ะแต่พี่ร่ำรวยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปเช่นเดิมทุกสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะก็ขึ้นเหมือนเดิมแหละขึ้นแบบเร็วเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอัตราแบบอัตราเร่งที่เร็วมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องเก็บออมตรงนี้แต่สำหรับเราที่เป็นชนชั้นกลางที่อยากหาแค่เครื่องมือปกป้องเงินเฟ้อเนี่ยผมก็แนะนำเป็น Bitcoin Bitcoin มันค่อนข้างที่จะสะดวกด้วยสิ่งที่ยากมีอย่างเดียวก็คือการเก็บรักษามันอันนี้เราต้องเรียนรู้เพิ่มเนอะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนแหละว่ามันก็มีช้อยพี่เลือกเยอะแยะมากมายนะแต่ถ้าเกิดมองว่าสิทธิ์ถ้ามองแบบอ่ามีอสังหาอย่างเงี้ยเราก็คุยกันอยู่แล้วเนอะว่าทำไมเราไม่เลือกไม่ไม่ย้อนแล้วเนอะหุ้นหุ้นชนชั้นกลางอ่ะบางทีมันต้องชอบด้วยเพราะมันต้องศึกษาเวลาพี่ศึกษาจะซื้อหุ้นสมมติว่าพี่จะซื้อหุ้น Apple อย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ศึกษาแค่ตัว Apple เนอะพี่ต้องศึกษาคนที่ขะที่ชนกับ Apple อ่ะเช่นอะไร Xiaomi ชนกับคือ Xiaomi อาจจะไม่ชนกับ Apple ตรงแล้วกันแต่ ถ้าเกิดเสี่ยวเสี่ยวถ้าคนมันขายมือถือเหมือนกันไงโอเคแหละคนที่ซื้อมือถือ Apple เขาซื้อ Apple แหละแต่มันอาจจะมีคู่แข่งในคนแม้แต่จะคนละ segment น่ะแต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะเป็นคู่แข่งกันอยู่ดีเออเพราะว่าอย่าลืมนะเสี่ยวมี่เสี่ยวมี่เริ่มขายสิ่งที่เป็นพรีเมียมแล้วเอาจริงๆอ่ะการที่ Apple เองเนี่ยยกเลิกการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพี่ว่าเพราะอะไรหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขารู้ว่าเริ่มเพราะเขารู้ว่าสนามเนี้ยสู้คู่แข่งไม่ได้ไหมถึงยกเลิกการขาย Apple Car ไปถูกป่ะอุตส่าห์ research มาเป็นสิบปีเลยนะสุดท้ายก็ต้องยกเลิกการขายไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่านี่แหละเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ถ้าพี่เล่นหุ้นพี่ต้องศึกษาทั้งตลาดทั้งอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยเออส่วนทองคำกับบิตคอยน์อย่างเงี้ยมันศึกษาเข้าใจเรื่องเงินเนี่ยพี่ก็สามารถเก็บออมได้ไม่ต้องไปดูงบการเงินนึกออกป่ะไม่ต้องดูสัมภาษณ์ผู้บริหารดูอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยอันนี้มันค่อนข้างเหมาะกับชนชั้นกลางเออก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับพี่ดีทั้งคู่เนอะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือว่าเอ่อทองคำนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแนะนำทองคำอืมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แนะนำบิตคอยน์ดิเออส่วนตัวส่วนตัวแนะนำบิตคอยน์โหจบอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยจบด้วยการพูดผิดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยบิตคอยน์นะพี่บิตคอยน์